ก้าวเกษียณเพียรสร้างฝัน ร้อยใจผูกพันนิรันดร์กาล แสงแรกของวัน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เด็กๆเข้ามาในโรงเรียน บางคนยังง่วง บางคนมีรอยยิ้ม แต่ในทุกเช้า มีใครคนหนึ่งที่ยืนรอพวกเขาอยู่เสมอ และในวันนี้เราจะต้องกล่าวคำอำลาแด่ท่านเหล่านั้น ผู้ที่ไม่ได้แค่สอน แต่สร้างชีวิตด้วยหัวใจ ผู้นำที่ไม่เคยยืนมองอยู่ข้างบน หากเปรียบโรงเรียนคือเรือใหญ่กลางทะเล ท่านคือกัปตัน ที่ไม่ได้ยืนบนหอสูง แต่ลงมาถือพายพร้อมกับทุกคน นายจรัล ถาวร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนาจังหวัดสมุทรปราการ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนคลองบางกะอี่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบางพลีราชบำรุง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ แปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ โรงเรียนทุ่งหลวงพลับพลาชัย จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านแป้นพิทยาคม จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวชิระป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสารภีพิทยาคม อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเวฬุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะเวลากว่า สามสิบสาม ปีในชีวิตของข้าราชการ ท่านเป็นผู้นำที่ขับเคลื่อนโรงเรียนด้วยความรัก ความเข้าใจ ความเสียสละ และเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ใช่ผู้นำทุกคนจะนำโดยไม่ยืนอยู่ข้างบน แต่ท่านเลือกที่จะเดินเคียงข้างและพาเรามาถึงวันนี้ด้วยหัวใจ แด่ผู้ดูแลเมล็ดพันธุ์แรก เสียงร้องไห้ในวันแรกของเด็ก มักจะจบลงด้วยอ้อมกอดของครูอนุบาล ท่านคือผู้ที่ปลูกฝังความมั่นใจแรกให้เด็ก ก่อนที่โลกจะสอนอะไรที่ยากกว่านี้ นางพวงสร้อยเจริญผล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนชุมชนวัดปากกอง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสารภีพิทยาคม อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิชาเอกปฐมวัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านห้วยหากไม้ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนบ้านนากลาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนชุมชนบ้านป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดเวฬุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติหน้าที่มานานกว่า สามสิบสาม ปี ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา
วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและมีความหมายสำหรับครูนะคะขอขอบคุณท่านผู้บริหารเพื่อนครูและเด็กๆลูกศิษย์ทุกคนที่ได้ช่วยกันสร้างความทรงจำให้กับคุณครูตลอดเส้นทางการทำงานในชีวิตครูนะคะคุณครูรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ว่าครึ่งชีวิตของความเป็นครู คุณครูได้รับความรักความอบอุ่น และบทเรียนชีวิตอันมากมาย ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณครูก้าวสู่ในวันที่เกษียณ ถึงแม้เกษียณไปแล้ว หัวใจของครูก็ยังคงอยู่กับโรงเรียนและลูกศิษย์ตลอดไปค่ะ สุดท้ายนี้ครูขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน การเป็นครูถือเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ครูขอจดจำความทรงจำที่ดีนี้ไว้ตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
มือหนึ่งกุมมือเล็กๆเอาไว้ อีกมือหนึ่งคือใจของครู ให้เด็กได้เรียนรู้ โลกใบใหม่ ด้วยความรัก แด่ครู ผู้ปลูกคุณธรรมผ่านบทเรียน ท่านสอนแผนที่ สอนแนะแนว และยังสอนภาษาไทย แต่ไม่ได้อยากให้เด็กแค่จดจำ ท่านสอนให้เด็กมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดีงาม และเป็นพลเมืองที่ดีในแผ่นดินนี้ นางอัญชลี นันตาวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับสาม หมู่ สาม ตำบลหนองแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ วิชาเอกการประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ โรงเรียนบ้านเขาพริกไทย อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนบ้านแม่ขปู อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนบ้านแม่เมืองน้อย สาขาห้วยคอกหมู อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนบ้านห้องห้า อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดเวฬุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี รวมทวีคูณในพื้นที่พิเศษ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่อีก เก้า ปี รวมอายุราชการ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นครูการประถมศึกษาที่เพียรสอนหลากหลายวิชา ด้วยหัวใจแห่งศรัทธาความเป็นครู
เด็กจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิชาอื่นเพื่ออะไร อ่ะ ถ้าไม่รู้จักคุณค่าของความเสียสละ ครูกุ้งสอนด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยตำรา
ครูคือผู้วางรากฐานทางการศึกษา ทั้งยังสอนวิชาชีวิต ที่ค่อยๆหล่อหลอมศิษย์ให้เติบโต จนกระทั่งถึงฝั่งฝัน แด่ครูผู้สร้างภาษาด้วยหัวใจ ท่านสอนคำว่าศรัทธาด้วยเสียงเบาๆ เขียนด้วยชอล์ก แต่ฝังเข้าไปในหัวใจของเด็ก นางเมนิสาภูลจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ทับสองศูนย์ หมู่ที่หนึ่ง ถนนมหิดล ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ และประกาศนียบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาการศึกษาพิเศษ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านกระดาษ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัย อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านฉางข้าวน้อย อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนวัดกู่คำ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนวัดเวฬุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ครูประถม วิชาภาษาไทย สอนมานานกว่า สามสิบสี่ ปี ด้วยใจมุ่งมั่นศรัทธาในการพัฒนานักเรียน
ตลอดเวลาที่ สิบสอง ปีที่ครูเมย์ได้เข้ามาทำงาน อยู่ในรั้วโรงเรียนวัดเวฬุวันแห่งนี้นะคะ ครูเมย์ก็มีความรู้สึกประทับใจในหลายในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ได้ประสบในโรงเรียนวัดเวฬุวันนะคะ โดยเฉพาะ การทำงานเป็นทีม ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของเวฬุวันในทุกๆฝ่ายทุกๆด้านนะคะ เพราะไม่ว่าโรงเรียนจะมีงานเล็กงานใหญ่งานยากงานด่วนยังไงนะคะ คณะครูและก็บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนวัดเวฬุวันก็ร่วมมือกันทำงานได้อย่าง สำเร็จลุล่วงอย่างมีคุณภาพนะคะ ครูเมย์ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการ พัฒนา โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ครูเมย์ก็ขอฝาก น้องๆนะคะ ที่จะทำงานต่อไปนะคะ ขอให้ น้องๆแล้วก็คณะครูบุคลากรทุกฝ่ายที่ยังไม่เกษียณนะคะ ร่วมมือกันทำงานแบบนี้ มีความรักและสามัคคีกันแบบนี้ ไปตลอดเพื่อ ให้โรงเรียนวัดเวฬุวันของเรา ยังคงมีชื่อเสียง มีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของชุมชนแบบนี้ไปตลอดนะคะ
ครูไม่ได้สอนแค่ให้เขียนถูกเท่านั้น แต่ยังสอนให้ศิษย์รู้ผิดรู้ถูกในการใช้ชีวิตที่ดีงามด้วย เสียง Hello ที่เปลี่ยนโลก ท่านไม่ได้สอนแค่ให้รู้ภาษาอังกฤษ แต่เปิดประตูไปสู่ความมั่นใจในการใช้ภาษาที่สองของเด็กๆ นางเอมออนวงศา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านป่าเหว อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดเวฬุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี ครูเอมออน ผู้ try to do the best ทำให้เด็กกล้าพูดภาษาอังกฤษ
ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ทำงานร่วมกับ ทีมผู้บริหาร คณะครู นักการภารโรง และทุกๆคนในโรงเรียนนี้ ครูมีความประทับใจหลายๆสิ่ง และขอเก็บความทรงจำนี้ ไว้กับตัวเอง สุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่ทำงานอยู่ในสถาบัน เวฬุวันแห่งนี้ว่าขอให้ทำงานด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของความเป็นครู มีความรักความสามัคคี รักกันฉันพี่น้อง มีความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานทั้งต่อหน้าและลับหลัง และขอให้ทำงานต่อไปอย่างมีความสุขและพบกับความเจริญก้าวหน้าในการงานทุกๆคนค่ะ
ครูผู้สร้างความสุขและแรงบันดาลใจ ให้การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุก มอบความสุขควบคู่กับความรู้ในทุกๆบทเรียน รอยยิ้มของครู ความทรงจำที่ไม่เกษียณ ความทุ่มเทในการทำงานทางการศึกษา สามารถสร้างชีวิตไปได้ชั่วชีวิต ท่านเหล่านี้คือคนที่หยิบยื่นอนาคตให้เด็ก และไม่ต้องการอะไรตอบแทน นอกจากเห็นเด็กนักเรียนที่พร่ำสอน มีอนาคตที่ดี และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ วันหนึ่ง ท่านจะวางปากกา แต่สิ่งที่เขียนไว้ในใจของเด็ก จะไม่มีวันลบเลือน วันเกษียณไม่ใช่วันลาจาก แต่คือวันที่เราจะจำว่า เคยมีผู้อำนวยการที่ดี มีครูดีๆเดินอยู่ข้างเรา และท่านจะยังอยู่ในทุกบทเรียนของชีวิตเราเสมอ ไม่มีวันลืมเลือน เกษียณแล้วอีกคราเวลาผ่าน ในวันวานนึกถึงแล้วใจหาย คุณความดีของท่านอันมากมาย ดังแสงฉายจรัสฟ้าค่าความเพียร ท่านจรัญผู้นำเปี่ยมศรัทธา มุ่งพัฒนาแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยน เวฬุวันเติบโตด้วยแรงเพียร วางรากเรียนรู้ไว้ให้ยั่งยืน ครูพวงสร้อยอ่อนโยนดังมารดา มีเมตตารักเด็กใจแช่มชื่น อนุบาลอบอุ่นในวันคืน รักยั่งยืนครูให้อย่างแท้จริง อัญชลีครูประถมเปี่ยมพลัง ทุ่มเทหวังให้ศิษย์ในทุกสิ่ง มัธยมก็สอนได้ไม่ประวิง ด้วยใจนิ่งอารมณ์ดีมีเมตตา เมนิสาครูประถมภาษาไทย สอนด้วยใจรักเด็กสุขหรรษา ฝึกอ่านเขียนเพียรสอนด้วยศรัทธา จนศิษย์กล้าอ่านเขียนเรียนรู้ไว ครูเอมออนเพียรสอนท่องคำศัพท์ ไขความลับอังกฤษพิชิตได้ ออกเสียงชัดกล้าพูดอย่างมั่นใจ ทุ่มเทให้ด้วยใจอันเกื้อกูล คราเกษียณเวียนมาวาระนี้ คุณความดีปรากฏไม่เสื่อมสูญ เวฬุวันจะยังรักและเทิดทูน ทวีคูณคุณค่าแห่งศรัทธา ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขเกษมสันต์วันเกษียณ เมื่อเรือจ้างวางพายแห่งความเพียร ขอให้ท่านสุขเสถียรนิจนิรันดร์ ด้วยรักและเคารพอย่างสุดหัวใจ จากครอบครัวโรงเรียนวัดเวฬุวัน บ้านหลังใหญ่ ครอบครัวใหญ่ ในรั้วม่วงขาว
ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมานาใจหาย วางปากกาอำลาสิทธิ์ มิตรหญิงชาย ดังเรือจ้างวางพายไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลา จรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉัน นั้นเป็น ครู ลาตำแหน่ง